ก็กิจกรรมก็ผ่านไป และเข้าใจว่าคงจะเดินทางกลับมาเอ๊ะหรือว่าคง มีประเด็นเรื่องรับสมัครสวตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ
ค่ะ
ทั้งทุกอำเภอเลยใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะ เริ่มวันนี้
คุณแสวงบุญมีเมื่อวานนี้ไปตรวจที่ไหนแล้วเนี่ย
คุณแสวงเมื่อวานไปตรวจอยู่ 2 จุด
เลขาธิการกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ย
ไปสำนักงานเขตคันนายาวกับสำนักงานเขตบางกะปิค่ะ ไปตรวจเยี่ยมความพร้อม
คือผู้ที่มารับใบสมัครไปแล้วหมายถึงผู้ประสงค์ลงสมัครและอย่างที่บอกเอาเผื่อใครไม่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่าต้องเอาบัตรประชาชนไปนะคะ
นับล่าสุดเนี่ย30,000 กว่าคน
34,847 คน
อ้าวอันนี้ถือวันนี้เป็นวันสำคัญที่เดี๋ยววันนี้จะมีเริ่มไปสมัครกันทุกอำเภอใช่ไหมน้องไบรท์
ค่ะ
ก็จะได้เห็นแหละ ทั้งนี้ทั้งนั้นการสมัครเนี่ยจะต้องสมัคร1คน1กลุ่มอาชีพและ1อำเภอเท่านั้นนะ
ใช่ค่ะ
ไปสมัครมากกว่านี้ไม่ได้ มีความผิดด้วยนะ ท่านผู้ชม กรณีการเลือกสวเนี่ยคนสมัคร ดูจะถูกเพ่งเล็งพอสมควรนะ ก็คือมี20กลุ่มอาชีพขึ้นมาให้ดูซิเป็นยังไง20กลุ่มอาชีพน้องไบรท์
ก็ประกอบไปด้วย 1 กลุ่มบริหารราชการแผ่นดินความมั่นคง 2 กลุ่มกฎหมาย 3 กลุ่มการศึกษา 4 กลุ่มการสาธารณสุข 5 กลุ่มอาชีพปลูกพืช 6 กลุ่มอาชีพทำสวนประมง 7 กลุ่มลูกจ้าง 8 กลุ่มสิ่งแวดล้อมพลังงาน 9 กลุ่มผู้ประกอบการ SME 10 กลุ่มผู้ประกอบการอื่น
11
11 กลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยว 12 กลุ่มผู้ประกอบอุตสาหกรรม 13 กลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี 14 กลุ่มสตรีอันนี้จะกว้างหน่อย
กลุ่มสตรีนี่กว้างเลย
ค่ะ 15 กลุ่มผู้สูงอายุคนพิการชาติพันธุ์ 16 กลุ่มศิลปะดนตรีนักกีฬา 17 กลุ่มประชาสังคม 18 กลุ่มสื่อสารมวลชน 19 กลุ่มอาชีพอิสระ และ 20 คือกลุ่มอื่นๆค่ะ
เพราะฉะนั้นสเปคเป็นกลุ่มไหนอย่างไร ขณะเดียวกันรับสมัครตั้งแต่วันนี้เฉพาะระดับอำเภอก่อนเนี่ยน้องไร
20-24 พฤษภาคมนะคะ ที่ผู้อำนวยการเขตผู้อำนวยการอำเภอกำหนด ถ้าเป็นกทม.ก็เขตค่ะ
จุดนั้นน่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น เขาจะเลือกระดับอำเภอกันเนี่ยเป็นการเลือกกันเองในกลุ่มแล้วก็เลือกไขว้ซึ่งจะจับสลากมาเป็น4กลุ่ม
ค่ะ
จาก20กลุ่มเนี่ยน้องไบรท์
จะระดับอำเภอเนี่ยวันที่ 9 มิถุนายนนะคะ ส่วนระดับจังหวัดวันเลือกคือ 16 มิถุนาระดับประเทศคือ 26 มิถุนาแล้วก็จะประกาศผลวันที่ 2 กรกฎาคม
เมื่อวานนี้ประธานกรรมการการเลือกตั้งคุณอิทธิพรบุญประคองยืนยันใช่ไหมว่ายังไงก็ประกาศได้แน่
ค่ะ
2 กรกฎาคม ยืนยันเมื่อวานนี้มีเสียงบอกชัดเจนหลังจากที่มีบางคนไปจับตาวิพากษ์วิจารณ์ในทำนองว่าเดี๋ยวจะมีกรณีล่าช้าและจะทำให้สวปัจจุบัน สามารถจะอยู่เป็นสวต่อไปอีกยาวนานหรือไม่ประการใด เมื่อวานนี้ประธานกกต.อย่างที่ผมบอกคุณอิทธิพรบุญประคองบอกท่านผู้ชมฮะ
ระดับประเทศเนี่ยคือวันที่ 26 มิถุนาที่เมืองทองธานีแล้วผลมันจะออกมาวันนั้นเลยนะคะแต่ว่าจะประกาศผลอย่างเป็นทางการเนี่ยให้รอ 5 วันเผื่อมีช่องทางและมีเวลาจัดการกับสิ่งที่เห็นว่าไม่ถูกต้องในแง่กระบวนการหรือทุจริตอย่างเช่นอาจจะมีการนับคะแนนผิดในบางกลุ่มถ้ากกต.เห็นว่าผิดจริงก็ควรจะนับคะแนนใหม่ในกลุ่มนั้นรอบ2แต่กรณีทุจริตเนี่ยถ้าทำไม่เสร็จใน 5 วันก็ประกาศผลการเลือกตั้งสวก่อนได้เลยโดยไม่ตัดสิทธิ์เสร็จแล้วค่อยมาสืบสวนไต่สวนต่อถ้าพบทุจริตจริงก็สั่งเพิกถอนสิทธิ์ไม่ต้องเลือกตั้งใหม่นะคะถ้ากรณีทุจริตแล้วถูกเอาชื่อออกในภายหลังเนี่ยไม่ต้องเลือกตั้งใหม่เอาชื่อสำรองขึ้นมาได้เลยและท่านประธานกกต.คุณอิทธิพรก็บอกว่าตั้งใจว่าจะประกาศผลให้ทันเวลาที่กำหนดให้ได้ก็คือวันที่ 2 กรกฎาคม
การรับสมัครเนี่ยไม่หยุดราชการนะ
ค่ะ
ใช่ไหม ที่เราเห็นประกาศรับสมัครเพราะสัปดาห์นี้จะมีวันที่
ใช่ใช่ค่ะ
22 เป็นวันหยุดนะฮะ
ไม่เว้นวันหยุดราชการสมัครได้ทุกวันนะคะ 20 ถึง 24 พฤษภาคม
อ้าวเพราะฉะนั้น เชิญชวนท่านที่สนใจ เตรียมเงินไว้ 1,500 แล้วมั่นใจ
2,500 ค่ะ
2,500 แล้วให้มั่นใจว่าตัวเองมีคุณสมบัติ ไม่อย่างนั้น ถ้ารู้ว่าไม่มีคุณสมบัติซวยอีกนะ
ก็มีโทษอีกนะคะขาดคุณสมบัติแล้วยังไปสมัครอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะที่คุณแสวงบุญมีเลขากกต.ฟ้าฟังดู วันสองวันนี้จะมาออกรายการคุยนอกจอมาตอบทุกคำถามนะแต่อย่างที่บอกไปว่า
ค่ะ
คือ ก็จะมีบางท่านบอกจัดเวทีแสดงวิสัยทัศน์ เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้ คุณแสวงบอกกฎกติกาของสวเนี่ยเขาไม่หาเสียง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ให้แนะนำตัวพูดถึงประวัติที่ผ่านมา อย่าไปพูดถึงจะทำอะไรอนาคต มันแปลว่าอย่างนั้นไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบอกจะไปทำอะไรมันก็เข้าข่ายหาเสียง
ใช่
เพราะเขาห้ามหาเสียง
ค่ะ
มันก็ได้แต่บอกว่าผมเป็นใคร มีประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไร เท่านั้นใช่ไหม
ใช่
บอกมากกว่านี้ได้ไหม มีความสนใจเรื่องอะไร ได้ไหม แต่กฎหมายอะนะ เดี๋ยวรอดูท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เรื่องการเลือกสวสนใจกันหรือเปล่ามีเงิน 2,500 ไหม แล้วถ้าสมัครกัน 30,000 เท่าไหร่
34,000เดี๋ยวลองคูณดูค่ะตอนนี้ตัวเลข
คูณซิ กกต.จะได้ค่าใช้จ่ายในการเลือกคราวนี้เนี่ยเท่าไหร่
34,847 คูณ 2,500 87 ล้าน
2,500
ตอนนี้มี 87,117,500 บาท
เลือกตั้งใหญ่ยังมีหน่วยเลือกตั้งเป็นคูหาแต่เลือกสวมีอำเภอ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็มาจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็มาระดับประเทศ อ้าว เรื่องนี้ว่ากันไป แล้วก็มาดู คือเขาห้ามหาเสียง เหมือนตอนรัฐธรรมนูญปี 40 ตอนนั้นเนี่ย เลือกตั้งสวโดยตรงนะ รัฐธรรมนูญปี 40 ต้องไปทันไหม
ค่ะ
ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมตอนนั้น
จำไม่ได้ว่าเป็นเลือกสวหรือเปล่า
เลือกสวโดยตรงอ่ะ
ใบเลือกทุกอย่างที่มีการเลือกตั้ง
เขาห้ามหาเสียง
ค่ะ
ปี 40 อายุเท่าไหร่
อ๋อใช่ปี 40 ได้ไปเลือกแล้ว
จะมีการเลือกหลังจากนั้นไม่นาน
26
เลือกตั้งสว
อ๋อยังอายุไม่ถึงเพราะอายุแค่14ปีค่ะ
ฮะ นั่นน่ะสิ ยุคนั้นเนี่ยโอ้โหกรุงเทพ10 กว่าคนนะ คะแนนมากที่สุดหลายแสนถ้าผมจำไม่ผิดอาจารย์ปราโมทไม่กลัด แล้วคนระดับท้ายหลักหมื่น
อืม
คือเขาเอาขนาดประชากรด้วย
ค่ะ
อันนั้นเลือกตั้งโดยตรงรัฐธรรมนูญปี 40 แต่ปัจจุบันรัฐธรรมนูญ ปี 62 ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ได้เปิดโอกาสปีอะไรนี่จำรัฐธรรมนูญตัวเองไม่ได้เนี่ย มันเปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน
ปี 60
น้องใบจำรัฐธรรมนูญปัจจุบันได้ไหม
ปี60
60 ใช่ไหม
ค่ะ
รัฐธรรมนูญฉีกบ่อยไง
ปี60นะ
จับสนไปหมดแล้ว60 ใช่ไหม60 ตามนั้น เป็นการเลือก ด้วยวิธีที่บางคนบอกพิสดาร
ค่ะ
แล้ว คนประชาชนทั่วไปไม่มีสิทธิ์เลือก เพราะฉะนั้นมุมหนึ่งก็จะมีเสียงจากผู้เกี่ยวข้องบอกจะรู้ไปทำไม ขณะที่อีกฝากหนึ่งบอกต้องให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการรับรู้ แล้วรู้แล้วยังไง อีกฝั่งหนึ่งบอก
อืม อืม
แล้วยังไง ไหน
เนี่ยวันนี้มันมีรายงานข่าวจากจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ
ไหน ว่า
มาดูอันนี้ค่ะ
คือ ฮะ
อาจารย์นักวิชาการที่มช.บอกว่า
อ๋อ
จะมีท่านนี้ลงสมัครด้วย
อาจารย์ธเนศเจริญเมือง
ค่ะ
ในมติชนบอกว่าอดีตนายกสมชาย วงศ์สวัสดิ์ จะลงเหรอ
ใช่ค่ะจะลงสวเชียงใหม่ อันนี้ตามข้อมูลอาจารย์ธเนศนะคะ
อืม
ที่บอกว่าคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกคนที่26สามีของเจ๊แดงคุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์นะคะ
อืม
จะลงสมัครสวในเขตอำเภอแม่ริมเนื่องจากว่าภูมิลำเนาหรือบ้านพักสนามกอล์ฟกรีนวัลเล่อะค่ะที่แม่ริมอะท่านอยู่เกิน2ปีแล้ว
อืม อืม
แล้วอาจารย์ธเนศก็วิเคราะห์ไปว่าพรรคเพื่อไทยหรือบ้านใหม่ที่บ้านใหญ่ที่เชียงใหม่เนี่ยสนับสนุนคุณสมชายน้องเขยคุณทักษิณ
อืม
เพราะว่าต้องการจะยึดฐานการเมืองคืนจากพรรคก้าวไกล
สวนะ
ค่ะคือเหมือนฐานการเมืองจะยึดทั้งหมดเลยค่ะเนื่องจากว่า
นี่อาจารย์ธเนศวิเคราะห์ใช่ไหม
เชียงใหม่ ใช่ค่ะอาจารย์วิเคราะห์เชียงใหม่มี10 เขตใช่ไหมคะก้าวไกลไปแล้ว7นะคะ ดังนั้นมันมีแรงกระเพื่อมอยู่พอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งอบจ.อย่างเงี้ยสมาชิกอบจ.อย่างเงี้ยค่ะและทีนี้ถ้าคุณสมชายลงสมัครเนี่ยเขาบอกมันจะเป็นยุทธการหรือเป็นสงครามที่ต้องการจะเอาไว้สั่งสอนพรรคก้าวไกลกับพรรคการเมืองอื่นที่อยากจะมาปักธงที่จังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าเป็นบ้านเกิดคุณทักษิณบ้านเกิดคุณยิ่งลักษณ์เป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยมาก่อน
สั่งสอนอะไร ก้าวไกลเขาได้มากที่สุดที่เชียงใหม่
ก็นั่นแหละค่ะก็จะยึดคืนไงใช่ไหมถ้าในมุมอาจารย์ธเนศนะคะบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยอยากจะพลิกฟื้นอยากจะกอบกู้ชื่อเสียงของพรรคเพื่อไทยกลับคืนมาและเหมือนกับเป็นการทดสอบขุมกำลัง และสร้างความนิยม จากประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นมุมของข้อมูลจากอาจารย์ธเนศเจริญเมือง
ค่ะบอกการเลือกสวที่เชียงใหม่แพ้ไม่ได้ค่ะเพราะถ้าแพ้มันจะส่งผลกระทบต่อศักดิ์ศรีกับภาพลักษณ์ของพรรคเพื่อไทยในอนาคต
เขาห้ามพรรคการเมืองสมาชิกพรรคการเมืองก็บอกไม่ได้เป็นหรอก
ค่ะใช่ไหมคุณสมชายไม่ได้เป็นสมาชิก
ใช่ไหม อ้าว
พรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวตามกันดู จะสมัครกันไหม จะสมัครกันไหม สมัครกันไหม อ่ะ